สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาว Supaporn Rungpiroon วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ทางธุรกิจ สิบ คำ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ leader คือ ผู้นำซึ่งมีคุณสมบัติทางด้านความคิด มีบุคลิกภาพที่มีอำนาจ รวมไปถึงปัจจัยต่างๆ ที่สามารถนำทางและควบคุมทัศนคติของบุคคลอื่นได้ค่ะ คำต่อไปนะคะ job description เป็นการอธิบายตำแหน่งอย่างละเอียดว่างานนั้นๆ ต้องการคนที่มีความสามารถอย่างไรเข้ามาทำงานค่ะ คำที่สามนะคะ human skill คือความสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ คำที่สี่นะคะ dividend คือเงินปันผลกำไรของบริษัท ส่วนที่จะนำมาจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นเป็นงวดๆค่ะ คำที่ห้านะคะ business cycle คือวัฏจักรหรือวงจรทางธุรกิจ ช่วงที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างช่วงที่ธุรกิจฟื้นฟูกับซบเซาค่ะ คำที่หกนะคะ coaching คือการพัฒนาหรือการฝึกทักษะของคนในองค์กร ให้มีการทำงานในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ Committee ก็คือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งมาเพื่อพิจารณาและรายงานต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานในองค์กรค่ะ คำที่แปดนะคะ Consumption ก็คือการบริโภค การใช้สินค้า การบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ คำที่เก้านะคะ Resolution ก็คือข้อตกลงหลังจากการประชุมกันอย่างเป็นทางการของคนในองค์กรนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายนะคะ Achievement ก็คือการทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ